สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาเจออีกครั้งกับ EasyEasy6395 วันนี้มีเคสมารีวิวแน่ เห็นไหม เป็นเคสที่ใช้กับ iPhone อันนี้ผมใช้ iPhone 17 อยู่ ตอนนี้ผมใช้ iPhone 17 นี่ผมให้เพื่อนดูสีเขียว ถือเป็น iPhone ที่คุ้มค่าที่สุดตอนนี้ที่ผมยอมรับเลยว่ามันคุ้มค่ากับราคามากนะครับ ตามที่คลิปผมรีวิวไปแล้ว เคสตัวนี้เป็นเคสอีกตัวหนึ่งที่ผมซื้อมาในราคา 1,090 บาทนะครับ ซึ่ง ผมว่ามันโอเคนะ เนี่ย Skinarma ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะอยู่ผมซื้อมาจากที่พารากอน SKRM นะครับ ต้องบอกก่อนว่าเคสตัวนี้มันมีกิมมิคของการใช้งานอยู่ มันมีเรื่องของการ drop ตรง drop test อะไรเนี่ย อันนี้มีอยู่แล้วนะครับ มี กิมมิคของมันก็คือมันใช้สายคล้องได้แล้วมันก็เปลี่ยนสีปุ่มได้ นะครับ ราคาเนี่ยถือว่า รับได้ไม่แพง นะครับ แล้วก็งานเนื้อพลาสติกเนี่ยผมว่างานเนื้อพลาสติกดี แกะให้เพื่อนดูนะครับในกล่องเป็นประมาณนี้นะ ปึ๊บ ข้างในก็มีกันชื้นแล้วก็มีปุ่มให้เปลี่ยนนะครับ ซึ่งเพื่อนบางคนบอกเฮ้ยปุ่มเปลี่ยนอะไรวะเนี่ยมันจะมีปุ่มให้เปลี่ยน ปุ่มพวกเนี้ย ซึ่งเดี๋ยวผมจะบอกว่ามันคือปุ่มอะไร แต่เขาให้อะไรมาอยู่ในนี้นะ ครับของเดิมมันจะเป็นแบบนี้นี่มันมีฉลากแบบนี้ใช่ไหม เอาไอ้นี่ออกก่อน นี่คือของเดิมเขาใส่มาแบบนี้ แต่จริงๆตอนแรกเขาไม่ใส่อันนี้มานะ อันนี้คือส่วนที่ผมใส่เข้าไปเพิ่ม เพราะว่ามันคือเหมือนเป็นเขาเรียกเป็นสายคล้องเนี่ยผมแกะให้เพื่อนดูนะ เพราะว่าไอ้ตัวเคสตัวนี้มันดีตรงที่อะไรก็คือตรงที่เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้เองนี่ไงเอาออก แล้วมันจะมีเว้าตรงนี้ใช่ไหมซึ่งจริงๆมันจะมีพลาสติกมาปิด ผมเอาออกแล้วผมใส่อันนี้แทน เพราะว่าผมอยากให้มันแบบ เขาเรียกอะไรเป็นหูหิ้วผม หรือบางคนอาจจะใส่แค่หูเดียวก็ได้มันก็คือ adapt ได้ไง ถูกไหม ผมว่าอันนี้มัน work ดีอ่ะผมก็เลยแบบ work ว่ะเอามาใส่ดีกว่า ผมดูก่อนนะ ผมใส่ถูกก็เมื่อกี้เนี่ยถูกนะ ผมก็ยัดเข้าไปแบบนี้เห็นไหม แล้วกดเข้าไปก็คือล็อกแล้วเนี่ยแล้วก็ดึงเข้าร่องเรียบร้อย ง่ายไหมปุ่มพวกนี้ก็คือถอดออกได้หมดนะเนี่ย กดออกมาดันออกมาแล้วก็เปลี่ยนแค่นั้นเองอันนี้ผมไม่ดันแล้วนะเพราะว่าผมใส่เข้าไปแล้วนะครับ เนี่ย ดันให้ดูก็ได้อะ เนี่ยเห็นไหม อยากเป็นเปลี่ยนสีเทาก็ได้เพราะว่าเขาให้สีเทามาด้วยแต่ว่าผมรู้สึกว่า มันก็จะตัดกันดีอ่ะผมก็เลยอ่ะใส่สีนี้แล้วกันตัดกันดีพวกนี้เปลี่ยนได้หมดนะครับยกเว้น volume เปลี่ยนไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นอะไหล่ที่เขาให้มาเมื่อกี้ที่เพื่อนๆเห็นน่ะ เนี่ยผมเทออกมาจากซองให้เพื่อนดูเก็บไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวหายนะอันนี้บอกก่อนนะนี่ มันก็จะมี3ชิ้น ก็คือชิ้น4ชิ้นก็คือปุ่ม action โหจิ๋วเลยมองไม่เห็นเลยเป็นใสๆแล้วก็ตัวรองก้นมันเมื่อกี้ สองมุมเห็นไหม แล้วก็ปุ่ม side button มัน จิ๋วจิ๋ว ผมเก็บเข้าซองก่อนแล้วถ้าสังเกตดูมี MagSafe อยู่ตรงนี้ MagSafe ก็ถือว่าตามสไตล์โทรศัพท์ทั่วไปแน่น แน่นผมเอาโทรศัพท์ใส่เข้าไปดีกว่าอ่ะให้เพื่อนดู เคสใส่เข้าไปแล้วสวย เห็นไหม MagSafe ถามมันแน่นไหมผมบอกกัน ไม่ต้องถามเลยแน่นแน่นอนนะผมให้เพื่อนดูอันนี้ของ Ulanzi ที่เป็นตัวยึดโทรศัพท์กับขาตั้งกล้องเอาตรงๆผมดึงไม่ออกอย่างเงี้ยต้องดึงด้านข้าง แน่นจริงว่ะ นะแล้วก็ปุ่มอย่างที่เพื่อนเห็นไหมมันลงตัวนะมันเพื่อนบางคนอาจจะบอกเสลอว่าไว้หาสีส้ม แต่ผมชอบไง work แล้วก็รูช่องอะไรก็คือตรงเป๊ะอยู่แล้วนะตามสไตล์อะแหมของราคานี้ นะครับเพราะฉะนั้นโดยรวมถือว่าโอเคแต่สิ่งหนึ่งที่ผมใส่เข้ามาเพิ่มก็คือตัวนี้ถูกปะ ถามว่าผมใส่อันนี้เพิ่มขึ้นมาเพราะอะไรผมจะมาห้อยสายห้อยผมไปไหนแล้ววะเดี๋ยวหยิบให้เพื่อนดูอ่ะผมให้เพื่อนดูอันนี้เป็นสายห้อยนะครับซึ่งผมเคยรีวิวไปแล้วงานดี นะครับอันนี้เป็นอะไรเนี่ยเฮ้ยยี่ห้อเดียวกันเลยนี่หว่า Skinarma <laughs> ผมเพิ่งเห็นเอ้ยยี่ห้อเดียวกัน ดูดิ เอ้ยยี่ห้อเดียวกันกับเคสเพิ่งเห็นคุณภรรเมียซื้อมาให้ผม แต่สายเนี้ยไม่ได้ถูกนะราคารู้สึกผมจำไม่ผิดคุณภรรเมียบอกว่ามันเป็นพันใช่ไหม ราคาเท่าเคสเลย <laughs> อันนี้ก็คล้องเข้าไปเหมือนมันเกิดมาคู่กัน มันก็ต้องเกิดมาคู่กันดิวะเพราะมันยี่ห้อเดียวกัน <laughs> นี่ไง แล้วผมก็สะพายปั๊บฟับนี่ อ่ะเดี๋ยวถอยไปไกลๆเพื่อนดูก่อน เนี่ย เห็นไหม เฮ้ย work หยิบมาถ่าย นะ work เลยเพราะผมไปจีนเนี่ยผมกะว่าผมจะพกแค่เนี้ย ผมจะเปลี่ยนตัวโทรศัพท์ Honor Magic 5 ด้วยเหลืออยู่แค่ iPhone 11 แล้วก็ใช้งานท่องเที่ยวง่าย หยิบถ่าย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 ปุ๊บ เอ้ย work เนี่ยแล้วก็สายปรับได้อยากสั้นอยากยาวปรับเอาเลยสายอยู่ตรงนี้สายผมบอกเลยนะขนาดผมคนตัวสูงมันยังปรับได้อีกตั้งเยอะดูดิ เห็นไหม เนี่ย ก็รูดไปอีกหน่อยอ่ะให้มันจะได้แบบว่า มีพื้นที่อีกอ่ะแล้วก็ปรับล็อกนี่เป็นไง โอ้หยิบถ่ายโชว์โชว์โชว์ โอเคเลยอ่ะนี่เป็นไง สีเขียว กับสี flat yellow โอ้ยเข้ากันจริงๆเป็นไง ดูดีมากโดยรวมผมแบบโคตรชอบเพื่อนคนไหนสนใจว่าซื้อจากไหน มาใกล้ๆหน่อย ผมจะทิ้งไว้ให้ในตะกร้า สวยถูกใจเลย <laughs> วันนี้ฝากไว้ประมาณนี้นะครับสำหรับ EasyEasy6395 เหมือนเดิมชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ไปได้กด subscribe กดกระดิ่งด้วยเพื่อนๆจะได้ทราบว่าผมมีการอัปเดตคลิป วันนี้ไปละสวัสดีครับ